ลับมาที่ว่าเมื่อสามเกลอใช้พร้อมกันแล้วเนี่ยปีนี้คาดว่าผลผลิตเนี่ยทุกทีสองร้อยกว่าต้นเนี่ยพี่หนิวเนี่ยได้ผลผลิตสักกี่ตันกี่กิโลกันครับในอดีตที่ผ่านมาที่ใช้สูตรดั้งเดิม
ปีที่แล้วเนาะ
ครับ
ได้ไปสิบกว่าตัน
สิบกว่าตัน
สิบกว่าตันจากปีที่แล้วสิบกว่าตัน ปีนี้ครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบำรุงมาโดยตลอดเนี่ยก็จะไปออกปีหน้าถูกไหมครับ
ค่ะ
ปีหน้าพี่หนิวคาดว่าจากการที่เราบำรุงอย่างเนี้ยนะครับ แบบที่เรียกว่าใช้สูตรใหม่ร่วมด้วยนะครับเพิ่มเติมมาเนี่ย จะกี่ตันครับ
ยี่สิบ ขึ้นไหมคะ
ยี่สิบ เอายี่สิบขึ้นก่อนค่ะแล้วกันค่ะ
อืม
ท่านครับ
เพิ่มขึ้นแล้วกันค่ะ
ค่ะ
ไม่กล้าพูดแรงเพราะว่ากลัวชาวบ้านแถวนี้จะมาขอยืมเงินนะครับ <laughs> เลยว่าบอกไว้ว่ายี่สิบตันเห็นเห็นจากปีที่แล้วสิบตันนั่นใช้คู่หูสูตรเดิมนะครับแต่เมื่อรวมกันแล้วนะครับปีนี้ทั้งนวัตกรรมใหม่สามเกลอเวิลด์แพลนท์เธอบอกว่ามังคุดสองร้อยกว่าต้นยี่สิบตันเห็นเห็นและจะมาติดตามดูกันว่าสิ่งที่เธอมั่นใจนั้นและตอบไปว่าสูตรใหม่ที่เรียกกันว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจยี่สิบตัน แน่นอน